ฟานไดค์บอกว่า แฟนบอลที่เคยร่วมฉลองกับเราตอนที่ทีมประสบความสำเร็จเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ผมอยากบอกจากใจเลยว่า ตอนนี้คือเวลาที่เราต้องการพวกคุณมากที่สุด ฤดูกาลฟุตบอลมันไม่ได้มีแต่ช่วงเวลาที่สวยงามเสมอไป บางครั้งเราก็ต้องเจอกับความยากลำบาก ความผิดหวัง และเสียงวิจารณ์ แต่สิ่งที่ทำให้สโมสรนี้แตกต่างจากที่อื่นคือ ครอบครัวของเรา ทั้งนักเตะ ทีมงาน และแฟนบอล ตอนเราชนะ พวกคุณคือส่วนหนึ่งของชัยชนะนั้น แต่ในวันที่เราต้องสู้ พวกคุณก็ยังเป็นส่วนสำคัญไม่แพ้กัน ผมอยากเห็นทุกคนยังคงเชื่อมั่นในทีม เหมือนที่เราเคยเชื่อมั่นซึ่งกันและกันในวันที่เราก้าวขึ้นไปอยู่จุดสูงสุด อย่าทิ้งเราในวันที่ทีมต้องการกำลังใจ เพราะพลังจากอัฒจันทร์ เสียงเชียร์ และความศรัทธาของแฟนๆ คือสิ่งที่ทำให้เรามีแรงลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้ง เราจะกลับมาได้แน่นอน ถ้าเรายังยืนไปด้วยกันเหมือนเดิม